สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ พี่เคียวนะคะ มาบอกพี่มดว่าจะพาไปซิ่งค่ะทุกคน พี่มดรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน มารับแล้ว ติดโบมาใหม่ ว้าว ว้าวคงจะอยากซิ่งน่าดู ไปกันเลยค่ะ
ไปจ้า
ไปซิ่งกันเลย โบใหม่ โบใหญ่ อยากซิ่งจัด เอาเนี่ยพามดมาอวดแน่นอนไป อวดทุกคนด้วยเลย ไปเลย
โอ้ย ไปดีว่ะ
โอ้ชีวิต
โอเค
โอเคแล้วแบบเนี้ย
ลืม ว่าให้พุทธตีลังกาไปเลย เฮ้ยพี่มดไม่ไปดีไปดี
ไปดีมากไปดีมากไงท้องไงหลัง
ใช่ แล้วก็ลืมดูไปเลยว่าพุทธกี่ปอนด์
เอา ไปดีมาก
เฮ้ย มันไม่ได้ดึงแบบกระโชกโฮกฮากแบบเหมือนโบเล็กแบบที่แบบหรือว่า F5 ที่แบบเราเตะแล้วแบบแฟตแฟตไม่ใช่นะอันนี้มันจะแปะ ตุ๊ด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 ไปเลยอะแบบ
หงายหลังไปเลย แหม โอ้โห แรงขนาดเบาะหลุดหงายหลังเลยทุกคนไม่รู้เอาพี่มดมาแกล้งหรือเปล่า มีหน้าตาแบบ เบาะก็อะไรวะเนี่ยไอเบาะตัวเนี้ยโบเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ครับ
ขอแบบเบาะแบบแข็งแรงแข็งแรงบ้างนะ
ได้
โบใหม่แล้วใหญ่แล้วขอเบาะดีๆนั่งสบายๆนะ
ได้ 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 ทุกคนมีมดดิ
โอ้ยนี่เบาะนอน เบาะนอนทุกคน
หมดเลย
เบาะนอน ได้เบาะนอนค่ะทุกคนขอเบาะนั่งได้เบาะนอนค่ะ
ขึ้นได้ไหม โอ้ย โอ้ย
โอ้โห ชีวิต โอ้โห โอ้โห เกือบเอาตัวไม่รอด เกือบเอาชีวิตไม่รอด รู้สึกว่า น่าจะเตรียมการมันหลายอย่าง แกล้งใช่ไหม
ไม่ก็พามาลองว่า feeling โบใหญ่เวลาแบบติดรอบติดบูทมันเป็นไง
อ๋อ โอเคไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
โอเครู้เรื่อง เบาะเบอร์ดีนะทำให้ดีนะทีหลังนะทำให้ดีนะทำให้ดีนะไม่ดีนะทำไม่ดีนะ
รู้แล้ว รู้แล้วเดี๋ยวพี่มดดูไอ้นี่ให้หน่อยดิ เข็มวัด boost เนี่ย ว่ามันเริ่มขยับตอนไหนจะดูว่ามันติด boost ตอนที่ว่ากี่พันรอบไง ถ้ามันเริ่มขยับแล้วบอกเขานะ โอ้โห ประมาณ30โอ้ กล้าแค่3เกียร์เลย มากกว่านั้นไม่กล้าไปแล้วว่ะ
เป็นไง
มันเหมือนรถจะยกอ่ะ
โอ้ ไม่
โอ้
รถจะยกแล้วเบาะนี่จะยกด้วยเนี่ยจับยัง
ก็ใช่แล้วตัวเองจะหงายเนี่ยทีเนี้ย
เป๋
อันตรายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป๋
ต้องให้แข็งแรงก่อน อุ้ยแต่ มันไปดีนะแต่ท้ายลึกลึกอย่างที่ต้องการแล้วทีนี้เหลือแบบ ถ้าเราไปใช้ในเส้นทางออฟโรดอ่ะ อันเนี้ยโอเคถนนดำพี่เขียวว่า ไม่ต้องแก้ไม่ต้องปรับเลย สำหรับที่เซตมารอบนี้นะเทอร์โบอ่ะ แต่ว่าน่าจะต้อง เคลียร์ remap อะไรสักนิดนึงน่าจะต้องปรับในเรื่องของการจูนระบบน้ำมัน นิดหน่อยแต่ส่วน feeling ของเทอร์โบเนี่ยจะบอกได้เลยว่า อันเนี้ยคือ feeling ที่ตามหา อันเนี้ย ตามหาเทอร์โบ feeling เนี้ย ที่ต้นไม่ได้แบบว่าไวแบบไปแบบแตะแล้วติดแบบเด้าเด้าเด็ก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 อะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการอย่างนั้น ต้องการแบบว่ามันมีจังหวะเดินหน่อยนึงแล้วก็ติดมาแล้วดึงแบบยืดปื๊ดอย่างเงี้ย ดึงแล้วยืดมาที่ boost ฟาดเมื่อกี้อันนี้ boost แค่ประมาณ30เอง ซึ่ง ทางเจ้าของเทอร์โบเนี่ยเขาเคลมกับเราเลยว่า30เนี่ยมันน้อยไป แต่ว่า เอาเริ่มจากน้อยก่อนดีกว่าพี่เขียวว่าตอนเนี้ย30เนี่ยกำลังน่าสู้ตามในบ่อในโคลนเลย
โอเค กลับบ้านเถอะ
โอเค
ถึงบ้านแล้ว แคล้วคลาดปลอดภัยดีค่ะทุกคน โอเคแล้วไหนพี่เขียวบอกว่าให้อาบน้ำแต่งตัวสวยๆว่าจะพาไปไหนเนี่ยนะอันนี้เหรอ
ใช่นี่ไงเดี๋ยวเรากำลังจะไปนี่ไง
แล้วเมื่อกี้ที่ไป
อันนี้ไปลองเทอร์โบใหญ่ไง
อ๋อ
ให้ได้รู้ feeling ว่าเป็นยังไงจะได้ไม่ตกใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันเลยเราไปทำอะไรเดี๋ยวตามไปไปกันเลย
อ๋อ อ๋อ
let's go ครับทุกคนครับแล้วก็ เป็นไงพี่มดตกใจไหมอยู่ดีก็ warp มานี่
ทุกคนคะจากที่แบบหัวฟูเบาะ ล้มระเนระนาดพี่เขียววาร์ปพาพี่มดมานี่ค่ะทุกคน
เราอยู่ที่ไหนอะ
เราอยู่ที่ไหนคะพี่เขียว
แนนไอบราว
แนนไอบราว
เขาว่ากันว่าคิ้วเนี่ยคือ หลังคาไม่ใช่ <laughs> คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
มงกุฎ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นการเสริมความงามของพี่มดก็ ใช่ไหมทุกคน เราต้องให้ความสำคัญใช่ไหมนอกจากเรา set up เจ้าลาฟาเอลของเราหล่อขนาดนั้นแล้ว เราใส่กระโปรงเฮียนให้เขาแล้วเป็นคิ้วแล้วก็ต้องพาพี่มดมาเสริมความงามใส่คิ้วให้กับพี่มดด้วย
เฮ้ย
วันนี้เราอยู่ที่แนนไอบราวเรามาถึงแล้วก็พร้อมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย แล้วก็ พาพี่มดไป
โอเค คลิปนี้ถือว่าพี่เขียวทำดีมากค่ะทุกคน เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
เห็นไหมโบใหญ่ก็ไม่ได้มีผลเสียเลย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ใครจะไปไอ้นี่ลงใช่ไหม ไปค่ะ
เป็นสูตรของพ่อบ้านใจกล้าไปครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยครับเดี๋ยวถามน้องๆว่าจะต้องทำคิ้วอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะต้องสัก2 คิ้วหรือ4 คิ้วอะไรยังไง
แต่จริงๆแล้วพี่มดอะก็คือทำไปบ้างแล้วนะ แต่ถ้าอยากจะทำก็คือน่าจะต้องแบบ เติมให้มันแบบ เข้มกว่าหน่อย แต่สิ่งที่พี่มดอยากทำอะ นี่ ลาฟาเอลมีคิ้วแล้วนะ
พี่เขียวจะคิ้วสั้นอยู่ได้ยังไงแล้ว <laughs> ได้เหรอได้ผู้ชายได้ด้วยเหรอ
ได้แล้วก็คือเหมือนแบบทำแล้วแบบใส่มูด้วย
อ๋อ
เรียกเงินเรียกงานเรียกเงินเรียกงานไปชมกัน
เขาว่ากันว่านะใช่ไหม
ไปค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
วันนี้สนใจเข้ารับบริการด้านไหนดีคะ
ที่นี่ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งสักคิ้วสักปากนะคะ
สักปากได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคิ้วนี่ได้กี่คิ้วครับ
อยากได้กี่คิ้ว
<laughs> น้องงงเลย
ไม่คิ้วของผู้หญิงนี่สวยอยู่แล้วแล้วผู้ชายมีมาสักไหม
ผู้ชายก็มีบริการรับบริการ
คืออย่างพี่ก็สักได้
ได้ค่ะ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นสักลายเส้นหรือสัก
ใช่ค่ะสักลายเส้นจะเป็นคิ้วเฉพาะของผู้ชายเลยนะคะ
อ๋อ
อ๋อก็คือจะเป็นเส้นเหมือนกับคิ้วจริงๆเราเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็พี่เขียวมีโอกาสสักนะทุกคน
อืม อืม
นอกจากจะพาพี่มดมาสักแล้วพี่เขียวน่าจะต้องเอาด้วยวันนี้
อืม นี่ เอาจริงเหรอ
ได้ไหมครับถ้าสักสองคนเลยได้ไหม
อ๋
ได้เว้ย
อ
แล้วพี่ต้องทำไงบ้างเลยต้องจองคิวไหม
ก็ปกติก็ต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนนะคะทักมาสอบถามทาง inbox ทางเพจทาง
อ๋อทางร้านมีเพจอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นเพจของอะไรครับ
แนน Beauty Eyebrow นะคะหรือ Line Official ค่ะ
LINE Official มี at อะไรไหมครับ
มีแอดแนนแอด
ไม่ใช่ at 888อะไรที่เขาตามจับอะไรไม่ใช่นะไม่
<laughs> อ่าไม่ใช่นะพี่เขียว
เอานะ
ก็
ไม่ใช่
แอดแนนค่ะ @nan29 นะคะ
อ๋อ
อ๋อก็คือมี LINE at แล้วก็มีแฟนเพจก็คือสามารถจองคิวได้ทั้ง
ใช่ค่ะก็แอดมินก็จะตอบตลอดเวลาเลยนะคะสามารถทัก
สองช่องทางเลย ครับ
อ๋อ
จองเราจะมี ให้ลูกค้าเช็ควันที่สะดวกเข้ามานะคะเราก็จะเช็ค วันที่ตรงกับลูกค้าเลยแล้วก็มัดจำจองคิวนะคะถ้าเป็น
อืม
ครับ
เคสทำใหม่ก็จะมัดจำจองคิว1,000 บาทนะคะ
อืมแล้วอย่าง
หมายถึงว่าถ้าเราอยากสักเลยเนี่ยเรา walk in เข้าเลยได้ไหม
ก็ถ้าสมมุติวันในวันนั้นและณเวลานั้นก็ถ้ามีเวลาก็สามารถทำได้เลยถ้าเกิดว่างนะคะถ้าอาจารย์ยังว่างอยู่
อ๋อ ครับเพราะส่วนใหญ่ที่เนี่ยบอกเลยทุกคนคือคิวเต็มมากคิวแน่นรู้สึกว่าจะ2
เออ
ปีข้างหน้านี่จะรู้สึกจะหาคิวไม่ได้แล้วด้วยตอนเนี้ย เพราะว่า
<laughs>
<laughs> ลูกค้าที่ booking เนี่ยรู้มาเป็นคันรถบัสอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็มายูเทิร์นตรงเนี้ยแล้วก็ส่ง คนที่จะสักคิ้วนะอันนี้พี่เขียวแซวเล่นไงเอาจริงร้านน้องเขาคิ้วเยอะจริงๆก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าอยากจะเข้ามาสักคิ้วที่เนี่ย
อ่า
รบกวน ติดตามทางในเพจแล้วก็
หรือ
LINE แอดก็ได้
จะเข้ามาสอบถามก่อนนะคะปรึกษาก่อนได้นะคะปรึกษาฟรีเลยเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะคะถ้าเกิดจะปรึกษาก่อน
ใช่แล้ว อ่า
อืม
ได้ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างวันนี้ เรา walk in เข้ามา
นี่เขียวยังไม่อยากจะบอกหรอกพี่เขียวแอบนัดไว้แล้วคือแบบว่าอยากจะให้พี่มดได้สักอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อเนี่ยค่ะโอเคก็อย่างนั้นเดี๋ยว
ครับ
พาไปพบกับ
ได้ค่ะอาจารย์แน
อาจารย์แนนใช่ไหม
นใช่ค่ะเดี๋ยว
อาจารย์แนนได้ประเมินคิ้วพี่เขียวหน่อย
เดี๋ยว คือ อาจารย์แนนเนี่ยทำไมถึงเรียกอาจารย์แนนครับอาจารย์นี่คือเขาระดับประเทศเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นอาจารย์ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องของด้านสัก
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็
คิ้ว
ใช่ค่ะ
มีเปิดบริการสอน
สอน
อ๋
นะคะรับสอนด้วยใช่ค่ะ
เอามีสอนด้วย
อ
อาจารย์สอนนักเรียนมีลูกศิษย์มากมายเลยค่ะตอนนี้
ครับ
พาลูกศิษย์ไปแข่งตามสนามแข่งขันสักคิ้วอะค่ะได้รางวัล
อืม
ระดับประเทศ
มามากมายเลย
ใช่
ในประเทศและต่างประเทศถูกไหม
ใช่
โอ
เพราะพี่เขียวติด้ตามเขาอยู่จริงๆพี่เขียวเป็น FC ของทางร้านเลยนี่ดูมานานแล้วอยากจะพาพี่มดเนี่ยมาเปลี่ยนหลังคาสักที
แหม แหม ติด ติดตามพนักงานโดยเฉพาะหรือว่าติดตามอะไรคะ
ติดตามเพจร้าน
อ๋อ
ก็เห็นคิ้วแต่ละคนก็สวยๆทั้งนั้นเลยอยากรู้ว่าสักออกมาแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ไง
นั้นเราไปพบกับอาจารย์หน่อยดีกว่า
ไปครับ
นะ ไปค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้
ค่ะตอนนี้ก็
โอเค
พบกับอาจารย์แนนแนนไอบราว
อาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็ว่าได้นอกจากจะเปิดร้านเองแล้วเนี่ยยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนในคอร์สแล้วก็ยังส่งลูกศิษย์เนี่ยไปแข่งทั้งในและนอกประเทศด้วย
อืมวันนี้มั่นใจ
เจอตัวจริงแล้ววันนี้เราเลือกถูกคนเลย
<laughs>
ให้อาจารย์ แนะนำหน่อยดีกว่าว่าคิ้วพี่เขียวเนี่ยควรจะ สักออกมาในรูปแบบไหนดี2คิ้วหรือ 4คิ้วเหมือนที่เราคุยกันไว้ยังไงดี
เออ <laughs>
เออคิ้วพี่เขียวอะค่ะ
อ่ะ
ตอนแรกอะที่แนนมองอะค่ะมันคือพอเราเจอครั้งแรกอะค่ะเขาเหมือนขนคิ้วก็มีบ้างอยู่แล้วค่ะแต่มีปัญหาคือหางคิ้วอะค่ะช่วงด้านบนตรงเนี้ยเขาจะขาดหายไปอะค่ะเราอยากเติมแต่งตรงเนี้ยเพิ่มให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมันได้เหมือน มันจะเหมือนขนคิ้วจริงมากเลยนะคะช่วงเนี้ยค่ะแล้วก็ตรงหัวที่มันขาดขาดตรงเนี้ยค่ะเราก็จะเพิ่มให้มันนะคะ
อืม อืม
เราจะไม่โกนขนคิ้วออกนะคะแต่เราจะแต่งเติมเพิ่มขึ้นไปค่ะแล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันถ้าเรามองตรงๆอะค่ะ
อืม อืม อืมตอนนี้คือปัญหาของพี่เขียวคือคิ้วด้วนใช่ไหม
คิ้ว ใช่ ใช่แล้วคิ้วพี่เขียวข้างเนี้ยค่ะก็พี่เขียวลองลืมตามองในกล้องนะคะว่าด้านเนี้ยมันจะมีความยกขึ้นกว่าเห็นไหม
อ่า อืม
มันก็ทำให้คิ้วเขาอะค่ะ
เป็นที่แก่แล้วหรือเปล่า
คิ้วเท
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คิ้วเท
แล้วก็ยิ่งด้านเนี้ยค่ะไม่มีขนเลยตรงหัวเห็นไหมไม่มีเลยแล้วเราก็จะเพิ่มเติมตรงนี้ให้ขนฟูๆขึ้นมาให้มันเหมือนขนคิ้วจริงทีนี้ก็จะดูหล่อขึ้นเลย
ไม่มีเลยนะอ๋อ อ๋อแล้วอยากแบบใส่มูอะแบบปรับโหงวเฮ้งอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อ่าได้ที่เนี่ย
เออ
แค่แบบถ้าแต่งเติมขึ้นไปแล้วแบบตรงไหนที่มันแบบว่า ตรงไหนที่เราที่มันขาดหายอะค่ะถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยโหงวเฮ้งมันก็เปลี่ยนแล้วนะ
อืม อ๋อ
โหงวเฮ้งมันก็เปลี่ยนมันก็ดูดีขึ้นเลยอะค่ะ
ก็เท่าที่ศึกษามาสักระยะแล้วติดตามเพจของอาจารย์มาใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะก็คือมันก็เรียกว่าอะไรมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าเรา
อืม หนี ติดตามเก่ง อ่า
ใช่
หนึ่งแหละบุคลิกภาพเราดี
ใช่
อืม
มั่นใจมากขึ้นด้วย
หน้าตาเราแบบว่ากระชับมากขึ้นนะ
หล่อแล้วหล่ออีก
เรียกว่าคมขึ้นเพิ่มเติม
อ๋อแหม
ไม่อยากคุยอ่ะอยากให้เห็นเลยดีกว่าว่าสักมาแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ทำกันบ้านมาดีอ่ะโอเค
โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ลองดูได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มแรกเราก็จะใส่ครีมชาก่อนนะคะก็ประมาณสัก20 ถึง 30 นาทีนะคะ
โอเคค่ะ
ใส่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ครีมชาก่อนนะคะแล้วก็จะใส่ประมาณ20นาทีนะคะทีนี้ก็เราก็จะค่อยออกแบบกันว่าเราจะทำ เป็นรูปแบบไหนนะคะจะทำเป็นลวดลายไหนให้แลดูหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แบบหยักหยักได้ไหมหยักหยักลายไทยลายกระหนก
ได้ค่ะ ได้ จะแถมให้พิเศษเลยแบบนี้
เออ
ไม่ใช่ทศกัณฐ์ ทุกคนแล้วก็
นี่ไง
นี่เจนงานนี้เจ๊สวยก่อนเจ๊สวยก่อน
อีเจ๊
ธรรมดา ไม่ต้องลืมตาได้หลับตา
ลืมตาจ้ะ เราไม่เดินเราไม่หลับตาเดินนะคะ
อ๋อใช่ไอ้สวยตอนนี้ไม่ได้นะมันต้องลืมตาเดินใช่ไหม
นี่ ใช่คุณจะหลับตาเดินไม่ได้
ดีใจกับคุณมดนะเพื่อนสาวที่น่ารักคนนี้เป็นของคุณแล้ว
No.
สวย
ยังค่ะ
สุด ใช่ไหม
ใช่
เพราะเหมือนเราจะตัดผมเราก็ต้องมีทรงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องวางทรงให้ทรงให้เท่ากันของพี่เขียวข้างนี้เขาจะมีปัญหากล้ามเนื้อกระดกตลอดเวลาค่ะเราต้องให้เขาพอเขียนคิ้วต้องลืมตา ลืมตาแล้วเราก็เขียนเห็นไหมมันจะยกอีข้างนี้มันอยู่ที่เดิมอีข้างนี้มันจะแบบ
แต่พอลืมตาข้างนี้จะยก
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันเท่าละเราต้องให้แบบนะ มันเต้นระบำตลอดเวลาเลยตีข้างนี้
แล้วถ้าเวลาเราปกติล่ะ
นี่ไงปกติละ
ปกติถ้าเราไป
แต่ถ้าเขาจริงจังหรือคุยกับใครยกเลยยกทันที
อืม
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวแนนจะยกข้างนู้นขึ้นให้มันแบบดู balance กันทิ้งไว้เพราะว่า
เข้า อ๋อ
ถ้าเราไม่ยกอย่างเงี้ยมันข้างนี้ก็ยังดูต่ำอยู่
อื
ดีมาก เรียน
คือของพี่นี่ไม่ต้องกันเลยใช่ไหม
ไม่กัน
อย่างนี้เลยฟ้าบเลย
ไม่ต้องกันโอ้โหมันก็ไม่มีให้กันหรอก มองหน้าถูกต้อง ลงอักขระไปด้วย
ลากถึงท่ายางเลยเนี่ย ดูจากรัศมีภาพแล้วเนี่ยนี่มันสะพานท่ายางนี่หว่าเนี่ย
ช่างเปรียบ
คืออาจารย์ จะมีสมาธิในการทำ
ว่าเหมือนเพลงนั้นว่าอะไรนะมังสักมังกรเจ็ดหัว คาบแก้วด้วย โดนไปจึกแรกบอกไม่ต้องคาบแล้วแก้ว มันกินลำบาก จึกที่สองเข้าไปบอกเอาหัวเดียวก็พอเจ็ดหัวเดี๋ยวมันแย่งกันกิน
แต่ไม่ถึงจึกที่สาม
ไม่ได้แล้วตอนนี้มันจะเริ่มของพี่แล้วเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่
ไม่มีจึกที่สามแน่นอน
พี่จะบอกว่าเริ่มแล้วนะ
ถูกต้อง
โอ้โห ทุกคนมาสักเถอะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
กลัวจริงๆนะ
อย่างนี้มังกรเจ็ดหัวคาบแก้วสองลูกยังได้เลย
บอกเลย
ธรรมดาที่ไหน อยากสวยแบบเจ๊ต้องมา แนนไอบราว เวลจะสักหัวล้านเนี่ย งานนี้ละมึง คันเร่งร้อยแน่นอน
ตอนนี้พี่มดก็ปรึกษา อาจารย์แนนนะว่าถ้
เป็นพี่มดพี่มดจะสามารถเติมแต่งอะไรให้แบบขึ้นมาได้อีกบ้างเดี๋ยวลองดูคำปรึกษาจากอาจารย์ค่ะ
ของพี่มดเนี่ยสักมากี่ปีแล้วคะเคยสักมา
น่าจะปีกว่าๆน่าจะปีกว่า
โอเคค่ะอย่างเคสพี่มดนะคะมันของเก่าก็ไม่ได้แบบเป็นสีที่เพี้ยนเนาะเราก็สักให้มันเป็นเทคนิคใหม่ก็ได้ค่ะเพราะว่า
ๆอืม
มันก็ไม่ได้ลบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สักเพิ่มให้มันดูเป็นเทคนิคใหม่ไปเลย
อืม อ๋อเพราะว่าเวลาพี่มดที่ไปสักมาแล้วอ่ะพี่มดต้องมาเติมอีกหน่อยหนึ่ง
ก็ได้ค่ะ ใช
ก่อน่ที่จะออกจากบ้านทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากเติม ให้น้องเติมไปให้เลย
ได้
อ่า
ทีนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่แบบว่า เออไม่ต้องเสียเวลา
อ่า
ตื่นมาเขียนคิ้วเยอะแต่สิ่งที่สำคัญในการสักคิ้วเราต้องคอยกันคิ้ว
อ
อย่าเอาแป้งโดนคิ้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้คิ้วเราสวยตลอดเวลา
ืม อืม อืม
ถ้าเราไม่กันคิ้วเราก็มาสักคิ้วอะค่ะขนคิ้วมันยังรกอยู่มันก็ดูแบบไม่เป็นทรง
อ่า
ใช่
โอเค
ดูว่าจะทำเทคนิคไหนก็ต้องลองเขียนคิ้วก่อนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะก็พี่เขียวกับพี่มดนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว หลังจากนี้ต้องให้อาจารย์แนะนำว่าเราต้องปฏิบัติยังไงกับคิ้วของเราเพิ่งสักมาใหม่ๆค่ะ
เทคนิคคิ้วร้านเนี่ยนะคะสามารถโดนน้ำโดนสบู่ได้
โอ้
ค่ะเพราะว่าเทคนิคร้านเราคือการสักแค่บนผิวหนังชั้นด้านบนนะคะมันจะไม่ทำลายบาดแผลนะคะเราสามารถโดนน้ำโดนสบู่ได้เลยแต่แค่อย่าไปถูบริเวณคิ้วค่ะถูอย่างนี้
อืม
นะคะห้ามแกะห้ามเกาประมาณ7วันถึง10วันนะคะ7วันถึง10วันเนี่ยลอกแล้วอะค่ะ มันสีมันและทรงจะ drop ลงอีก30%มันจะคืนความธรรมชาติให้เราอีกนิดนึงนะคะมันจะไม่ได้เข้มแบบนี้
อืม ครับ
ลูกค้าที่แบบพอสักคิ้วเสร็จใหม่ๆค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องคิ้วเข้มเกินไปหลังสักเสร็จนะคะมันจะคืนความธรรมชาติให้เราอีก 30%เลย
เพราะว่าตอนที่เราเริ่มสักนี่คืออาจารย์ก็จะเลือกโทนสีให้เข้ากับตัวของใบหน้าของแต่ละคนอยู่แล้วเนาะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ โทนสีผิวแล้วก็ขนคิ้วด้วย
อืม
ใช่ค่ะ ก็ดูแลไม่ยากค่ะดูแลไม่ยากก็ขยันกางคิ้วห้ามมาแป้งโดนคิ้วตลอดเวลานะคะพอแต่งหน้าห้ามมาแป้งโดนคิ้วเลย
ก็ไม่ยากเออ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าซักเสร็จแล้วไม่ต้องอาบน้ำก่อนก็กำลังจะดีใจเลย
แหม
โดนน้ำได้ครับทุกคน
โดนน้ำได้ค่ะโดนน้ำได้ค่ะโอ
เออ
โอเคก็ขอบคุณนะวันนี้ให้พี่มดพี่เขียวแบบ
เคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
สวยมากแล้วก็พี่เขียวนี่คือแบบ
ค่ะสวยมากค่ะ เปลี่ยนเลย
หล่อผิดหูผิดตาเลย
อยากได้มาตั้งนานแล้วจริงๆอะตรงเนี้ยเนาะแต่ว่าเราก็ยังหาจังหวะและโอกาสไม่ได้วันนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยที่ได้แวะมาที่ร้านน้องแล้วก็น้องก็จัดการให้ครับเรียบร้อยครับ
อ่า ใช่ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับครับแล้วก็
ค่ะ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรแล้วก็ฝากร้านน้องด้วยนะฮะเป็นภรรยาของพีเอส
เออ อ่า พี่เอชชมไพร
คาริเบียนสีขาวของเรานะในกลุ่มพีเอสชมไพร
ใช่แล้ว ถ้าใครสนใจเห็นงานแล้วอุ้ยชอบเลยแบบนี้ติดต่อที่เพจ
นะฮะ
แนนไอบราวค่ะ
อ่าแนนไอบราว
แล้วก็จะมีไลน์แอด
ใช่เป็น @nan29 ค่ะ
โอเค
สอบถามได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ